คนมีคู่ที่คบซ้อนหลายคนรู้ว่าตนเองเนี่ยนะไม่รักคู่ชีวิตของตัวเองแล้วหมดรักแล้ว แต่ใช้เหตุผลหนึ่งคือคำว่ารับผิดชอบด้วยการทนอยู่ หลายคนบอกมีลูกต้องทนอยู่เพื่อลูก ความจริงมันคือเราอยู่ด้วยกันแบบหมดใจ หลายคนไปปันใจ ปันกายให้คนอื่นเรียบร้อยแล้ว นอกกายนอกใจเรียบร้อยแล้ว หมดใจยังพอทนไหว ถึงจะเป็นการทำลายชีวิตของตนเองก็เถอะ แต่ทนอยู่แล้วปันใจไปนอกกายนอกใจนั่นน่ะ อันนั้นมันรักสนุกทุกถนัด ความทุกข์อยู่ในใจเรา ความรู้สึกผิดก็อยู่ในใจเรานะคะ ทุกข์ที่เรารู้สึกผิดมันกัดกินเราเอง เรารู้กันไหมคะว่าหมดนั่นน่ะที่ว่ามา ที่บอกว่าเราต้องทนอยู่เพื่อรับผิดชอบลูก หรือเพื่อใครเพื่ออะไรก็ตาม มันคือข้อแก้ตัวทั้งสิ้น มันฟังดูเหมือนจะดีนะ แต่มันแย่มากกว่าดี มันส่งผลลบมากกว่าผลบวก ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม จงตามตนเองให้ทัน รักคือรัก แต่ต้องเป็นรักทั้งสองฝ่าย ไม่รักก็จบ ขอให้จบทั้งสองฝ่าย เพราะการตบมือข้างเดียวยังไงมันก็ไม่ดัง มันก็ไม่มีประโยชน์ คำว่ารับผิดชอบ มันทำได้เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะสามีภรรยาตามกฎหมาย หรือในฐานะพ่อแม่ลูก เลิกกันไปแล้ว ก็รับผิดชอบกันได้ เลิกให้จบแล้วค่อยไปมีคนใหม่ ถ้าไม่ทำตามนี้ ไม่ทำให้สวยงาม ไม่จบให้สวยงาม ชีวิตเราเดินหน้าไป เราก็ทุกข์ เดินหน้าไปเราก็มีแต่ขยะ มีแต่ความรู้สึกผิดภายในที่มันจะเยอะขึ้นสะสมหมักหมมมากขึ้น ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ต้องตามมาคลีนตามมาแก้กันอีกเป็นสิบปี ดังนั้นจะแต่งงานก็จงแต่งกัน เพราะความรัก เลิกก็จงเลิก เพราะหมดรัก ไม่ต้องอ้างเหตุผลอื่น จะรับผิดชอบเลิกกันไปก็ยังทำได้ ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรใดๆ ที่เอามาเป็นข้อแก้ตัวนะคะ